แต้มที่สอง
ปลานิลแม่นบ่
โอ้ยบอปลากระเติบนี่เด้อ
อ๋อ
เขาเอิ้นปลาหมอช้างเหยียบคอยไหลลงมาผีคือเก่า นี่มากองกันอยู่มุมนี่แหละอยู่หน้าส้นเนาะ พอดีราคาปลาออกมานะครับเนาะ อันนี้โลสองขีดครับปลาตัวนี้ หนึ่งกิโลสองขีด สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาตกปลาล่องเบิงครับอยู่อยู่ห้วยสะแบกนี่แหละ เขากกมา เก้าโมง มาล่องเบิงนี่ครับไม้ ไม้ตียากๆแต่ว่าก็อยากลองมาตีเบิง มันเป็นส่องส้นเนาะครับเนาะ ส่องส้นเก่าแตกนะตัวส่วงน้ำมัน มันบกพอผมมายิ่งป่าบ่จักปลาอีกำปลาหยังอยู่ในหลืบส้นตัวนี้ครับ ต่อการตีก็ตียากได้จักหน่อย น้ำก็ยังไหลๆอยู่ นี่ครับย่ำ ย่ำยุ่นก็ได้จับนี่ยุ่นเอาครับ เพราะว่า มันตีบ่ได้ พื้นที่มันบังคับ หลังนี้ปลาตอดแล้วเด้ครับเนี่ย อยู่บ่เนาะ แต้มแรก โอ้ยเอาขึ้นยาก
ปลาหยังนี่ค่ะ
เอาคือคือคือปลาซิวเข่าแท้พี่น้อง
ปลาซิว โอ้โหปลาซิวเขาอหย่างคือสิตัวใหญ่แท้
แต่จะนี่นี่นี่ เมียนบ่ เมียนบ่พี่น้องว่าบางเที ผมก็ว่าปลาซิวเข่าแล้วนี่ โอ้ โอ้
หาตัวมุกหัวพอดี
เออ
ได้เด้นี่ตัวใหญ่ค่ะ
นี่มันเป็นปลาหยัง เบิ่งหางมันดำ ผมก็บ่จักไว้กันผมเห็นผมก็ว่าปลาซิวเข่า ลงเบ็ดแล้วนะครับพี่น้องครับ เขาก็ลงขั้นหนึ่งขั้นที่สองกำลังลงปลากินเบ็ดแล้ว แต่ว่าโหมันสิมาเป็นฝูงบ่เด้อว่ามันปลาซิวเข่าอยู่ครับต้น ก็สิมาเลือกหมองนี้นี่นะครับส้นมันแตกส้นเก่าผีมันเริ่มเห็นบอกนี่ก็ขอบปูน มันเป็นหนาหนาส้นไปจนหอดปูนแล้ว แล้วช่วงนี้สิเป็นแผ่น แผ่นปูนนะครับมันก็มีซุ่มแตกลงนอนอยู่น้ำมันนี่งาใหม่อยู่นี่ แล้วเป็นโพงอยู่ช่วงนี่ โพงเป็นหลืบหลืบเข้าไปเลิกได้ครับ ก็สิหูว่าเลิกช่วงน้ำบกว่างั้น มาหมดครับหมดยิ่งป่าพ่อโอ้เขาไปบอกเลิกนี่ครับเขาไปจน เขาเป็นสุดขายังบ่สุดเพราะมันก็น่าจะเป็นโพงแต่พี่ฮอดคือปลาผมก็เลยมาถิ่มนี่ น้ำมันไหลถิ่มอยู่พี่เด้คอยไหลลงมาพี่คือเก่า อย่ามากองกันอยู่มุมนี่แหละอยู่หน้าส้นเนาะ พอดีราคาปลาออกมานะครับเนาะ นี่แหละมีแตะกอไผ่ได้มอง อ้อมอ้อมด้วยกอไผ่ครับ กอไผ่ทั้งนั้น มุมนี่ก็กอไผ่ มันมีทาไปตะยูอยู่ก็ไปตะยูนหมองหันมันผัดมันผัดบ่มีหมองหมองหลืบส้นแนวนี่เนาะก็เลยมาล่อง เบียดเบิ่งหมองคนเขาบ่ยุ่นกันนี่แหละครับ พอช่วงแรงผมก็มาหากินอยู่น้ำมันนี่แหละมาหายิ่งปลาแน่น้ำมันนี่แหละก็ มาหมดยิ่งปลาหมดนั่นอยู่นี่แหละมาเบิ่งครับมื้อนี้สิหมานปานใดเฮาก็เก้าโมงสิบโมงแล้วยันนี่ มาฮอดเก้าโมงครับก็ยุ่นเบ็ดมันเก้าโมงครึ่ง หลุนน้ำผมครับพี่น้องครับ
มันเขาพาเป็น
แต้มที่สอง
ปะนี่แม่นบ่
โอ้ยบอปลากระเติบนี่เด้อ
อ๋อ
เขาเอิ้นปลาหมอช้างเหยียบ
มันอันเขาไปอันดึงไอ้นั่น
อืม เอานี่แล้วเขาสิมานปลานี่แล้ว นี่แหละปลาเขาสิมานบัดนี้ เปลี่ยนเป็นเหยื่อใส่เดือนนี่นะครับพี่น้องจนบ่ายโมงแล้วตัวที่สองเขาก็มาครับ
ใช่เลย ที่เดียนมา
นี่ครับมาบ่ายมากก็เลย เปลี่ยนแนว มันเงียบปลากินแต่เช้าคือคือเนาะ ใส่หลังแหลกบ่ โอ้ยหลังสองบ่ได้ถิ่มลงอยู่มันกินแล้วปลาตัวนั้น ตอนนี้บ่ายโมงแล้วครับเขาก็สิได้แต้มที่สองโอ้เงียบครับ
มันยังบ่ลืม
เลยลองเปลี่ยนเป็นใส่เดือนบ้าง เห็นผลเลยข้าวเดียว ดึงดึงหมากเบ็ดหมากออกมาเนี่ย
เอา
ดึงออกมาจากตะกร้อน้ำ ดึงออกมาหน่อยนึงเออนั่นละ มันเลือกกินนี่ละพ่อนพ่อนน้ำเก็บล่องข้างนี่ครับ นี่ครับในที่สุดก็บ่แล้วปานสะครับ ประยุกต์
อาจจะใส่โล่
อืม
โล่ฟ้า
ตกอยู่ห่วยเบิดมือบ่ได้ เขามาอยู่น้ำตาเจ้าของครับเงียใส่เดือน
เบาหรอ
บ่มันมาพี่บ่นะมันมาพี่
โอ้แม่นดี
มาเร็วเนาะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้เบิ่ง เบิ่งขั้นครับ
โอ้โห
เอาให้ได้นะน้องพร
อื้อหือ
ปิดหาลอกเลย ค่อยๆบ่บ่ต้องงัดค่อยๆมาเลยเออ ไล่ขึ้นมาหนาเฮานี่ละนี่
คือไหวใช่ไหมจวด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 เลย
ขอเป็นปลาดุกเด้อ ขอไว้ขอไว้
มันบ่เห็นอายบัง
เออขอเลย โอ้ปลาในท้อง โอ้บ่แม่น ปลาในโอ้
อู้ขาด
พอดีขาดตกสิหนีเลย
อืม รุดมันบ่มันขาด
ยี่สก ยี่สก ยี่สกหรือนวลจันทร์
ปลาอะไรอะ
ปลายี่สก ปลายี่สกปลายี่สกพ่อน
จะปล่อยเหรอ
เออ
โอ้
เฮาสิเอาอยู่ซั่นบ่ เฮาสิกินอยู่บ่
ขั้นหนึ่งขั้นถามมาหนึ่งอันอันอันนี้ก็หนึ่งเท่านั้นก็อยากหนึ่งอันนี้เดี๋ยว
บ่เอาเอาซั่นตกลงกัน ยี่สก
อืม
มามันยี่สกอยู่ดอกครับเนาะ ยี่สกเทศ
อืม ระหว่างปลาบ่มีเกล็ดกับปลามีเกล็ดก็อยากปลามีเกล็ดแล้ว
สองมันมันได้สองตัวแล้วนะก็เลย ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งเอา
เอาโลด
เอาเอาก็เอาเอา
ดีนะมันนั่นตักทันน่ะ
พอดีหลุดเนาะ จำมาใส่ เจ้าของตกป่าอยู่ มันมึนลอยน้ำเสืออยู่ โอ้ไล่ป่าเสเบียดเด้อโกเด้อ
ส่วน ว่าสิดึงขึ้นไปหยัง
เอากลับบ้านแล้วเด้อครับพี่น้องบ้านนี้ ปิดคลิปกันเด้อเดี๋ยวให้เบิ่งผลงานครับมื้อนี้ ออกมาตกปลาเบิดมือครับ
ที่ได้บอก
เทเลย นี่ปลาห่วยเดี๋ยวตัวหนึ่งนะปลาซิวเขา เฮ้ยเดี๋ยวสองตัวตัวหนึ่งผมปล่อยแล้วปลาปลากระเติบ
กระตึบ
ผมปล่อยปลากระเติบแล้วมันมันนั่น มันบ่ตาย นี่แหละผลงาน
ปลา
น่าจะเป็นปลา นวลจันทร์เนาะครับเนาะโอ้ยยี่สกยี่สก คิดว่านะเพราะว่า ปีก่อนนี่หน้าผมปล่อยยี่สก ปลานวลจันทร์ผมผมก็มาปล่อยปีไก่โอ้ยปีบาง
ปลาปลานุจันทร์มันต้องเป็นจุดดำๆตรงนี้นะ
เงากว่านี้บ่นี่ก็ปลาดุกครับมัน หนึ่งตัวเงากว่านี้มั้ง อ้าวสองแต้มครับ นี่แหละกับเขาแรงมาแรงสิหนึ่ง หนึ่งปลาตัวนั้น ที่เรียกว่าสิหนึ่งปลาดุก ปลาดุกคนว่าอยากหนึ่งปลาเนี่ยว่าสันพ่อนว่า เอาสำหรับคลิปขอปิดคลิปเท่านี้แล้วครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณรับชมคลิปครับ สวัสดีครับ ปลาดุกเก้าขีดครับ อันนี้โลสองขีดครับปลาตัวนี้ หนึ่งกิโลสองขีด ปลาดุกเก้าขีด